วันที่ 23 เมษายนเป็นวันเกิดอาม่า ผมไม่เคยทำสิ่งยิ่งใหญ่ให้กับอาม่าเลย วันนี้ผมจะมาซื้อคอนโดให้อาม่า
มึงอ่ะลูกชิ้นสักไม้นึงมึงยังไม่ซื้อให้กูแดกเลย
โอ้โห
มึงภูมิใจอะไร
เสียคนมาเลยกู
เบ๊นอ่ะมันจะซื้อให้กูจริงเหรอ
โอ้โหจริงนี่เบ๊นเคย
มึงอ่ะโกหกกูทั้งชีวิตเลยไม่เคยซื้อให้กูเลย
โอ้โห อาม่าเอางี้นะชีวิตนี้เบ๊นไม่เคยโกหกอาม่ายกเว้นเรื่องที่เบ๊นบอกว่ารักอาม่าแค่นั้นเอง
มึงอ่ะโกหกกูทั้งชีวิตเลย
โอ้โห ห้องครัวก็มีฮะ ดูดิครับเฟอร์นิเจอร์ก็พร้อมอยู่ตู้ซักผ้าเครื่องตู้เย็นวางใกล้กันเดี๋ยววันไหนมากูก็เอาเบียร์เข้าเครื่องซักผ้าเอาเสื้อผ้าเข้าตู้เย็น <laughs> และที่ผมเดินออกมานี้ก็คือตู้เสื้อผ้าครับผมโอ้โหแม่งใหญ่กว่าห้องน้ำบ้านผมอีกนะ นี่ก็เตียงนอนครับผมเตียงนอน ทุกคนคงสงสัยครับว่าห้องน้ำอยู่ไหน มาดูห้องน้ำกัน พื้นที่ใช้สอยครบครันมากครับ อันนี้ก็คือห้องน้ำที่อยู่ใกล้ห้องนอนเรา
ให้กูคิดอยู่
ให้มาขี้ไปก่อนทำไงรู้ไหมดูนี่ดูนี่ปิดไฟ ไปเราออก
ปิดไฟทำไมวะกูคิดอยู่
ให้ขี้ไป และผมขอฝากไว้ด้วยครับกับ Origin Property ครับมีนิ้วด้วยเหรอ
อืม
Origin Property ครับคอนโดพร้อมอยู่ครับแต่งครบเฟอร์นิเจอร์ล้นเลยฮะอยู่ใกล้รถไฟฟ้าด้วยครับผมและช่วงนี้นะครับก็กำลังมีโปรลั่น5เด้งเริ่มต้นเพียง 1.29 ล้านบาท อะไรบ้าง แล้วตอนนี้ครับวันที่ 20 ถึง 24 เมษายนนี้ครับมีออกบูธด้วยฮะที่ BTS ทั้ง 6 สถานีครับเพลินจิต อโศก ทองหล่อพร้อมพงษ์เอกมัยอ่อนนุชกูจำได้ไงเนี่ย6ที่มาไม่ช่วยหน่อยเนี่ย
ช่วยอะไรอะเองก็พูดก็เหมือนกันนะจะให้อาม่าช่วย
ที่เอาตังเอาทั้งคู่ที่ช่วยพูดเลยดิ
พูดยังไงนะเองก็บอกสิ
ก็พูดอะไรก็ได้อ่ะถ้าใครสงสัยหรืออยากสอบถามอะไรนะครับโทรที่เบอร์ที่ขึ้นนี่นะฮะ020 300,000จริงๆแม่งก็เรียกว่า0203อะไรเนี่ยแต่เขาบอกมาให้พูดงี้แม่งยากกว่าเดิมอีกนะแล้วติดตามได้ที่เว็บไซต์นี่ด้านล่างนี่ครับที่ขึ้นในแคปชั่นนี่ฮะไปละมาเอาสักห้องหนึ่งดีไหม
เออ เอา
เหมือนกันนะ
สวย
คือบัตรเครดิตเป็นไม่พอหรอกวงเงินเดี๋ยวไม่พอไง
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ กูช่วยมึง100ก็แล้วกัน
เท่าไหร่นะคอนโดมันล้านกว่า2 ล้านใช่ไหม
เออช่วยมึง100ก็แล้วกัน
โหมากขอบคุณมากครับ เดี๋ยวแบ่งกันอยู่นะคนละ 100อาม่าไปกินข้าวไปป่ะไปเอาไปกินข้าว
เออ เออเอาไปเถอะเอาไปเถอะ
ไม่เป็นไรเอาไปกินข้าว
เออเออ
ไม่ได้อยู่บ้านเดิมอะอยู่บ้านเดิมอะถ้าอย่างนี้อยู่บ้านเดิมดีกว่า
เออเออเออ
อยู่บ้านเดิมดีกว่าอย่าช่วยกูต้องร้อน